สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนอัลอามานะห์บ้านบางโรง
สวัสดีครับผมนายเสพเกิดทรัพย์นะครับเป็นผู้จัดการสถาบันการเงินชุมชนบ้านบางโรงครับคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์หรือสถาบันการเงินชุมชนบ้านบางโรงนะครับคณะกรรมการ9คนแบ่งหน้าที่ออกเป็น4กลุ่มงานนะครับกลุ่มงานที่1ก็คือรับพิจารณาสมาชิก นะครับสองก็คือกำหนดวงเงินกู้จัดสรรกับผลกำไรหรือส่วนเฉลี่ยคณะกรรมการฝ่ายส่งเสริมสินเชื่อเงินกู้นะครับรับพิจารณาตามขอร้องของสมาชิกที่เขียนเรื่องเข้ามากลุ่มงานที่3คือคณะกรรมการฝ่ายตรวจสอบ มีด้วยกัน 3-4 คนนะครับก็คือมีหน้าที่ตรวจสอบบัญชีเอกสารการเงินการตรวจสอบ4ก็คือคณะกรรมการส่งเสริมก็มีด้วยกัน 3-5 คนนะครับมีหน้าที่ชักชวน ผู้สนใจให้มาเข้าสมัครมาเป็นสมาชิกของกลุ่มนะครับแล้วก็ให้มีการศึกษากลุ่มประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือหน้าที่ของคณะกรรมการทั้ง4ฝ่ายครับผมก็จะมีกลุ่มท่องเที่ยวเกษตรเชิงรักกลุ่มเกษตรกลุ่มกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลปากคอกนะ3กลุ่มนี้ที่ชัดเจนเข้ามาร่วมกับกลุ่มเราอยู่แล้วก็กลุ่มก็กำลังพัฒนา เพื่อที่จะสนับสนุนกลุ่มทั้ง3กลุ่มนี้ด้วยนะครับก็รวมๆยอดเงินแล้วก็ประมาณสัก30 กว่าล้าน เมื่อก่อนเนี่ยเราจะให้แบบไม่คิดกำไร
ค่ะ
จะให้ไป 5,000 ก็กลับมา 5,000 อะไรพวกนี้ แล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็มีกองทุนสกัดเข้ามาช่วยแต่การกู้ยืมของเราเนี่ยเป็นการซื้อขาย
ค่ะ
นะซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อสิ่งก่อสร้างซื้อต้นไม้ซื้อปูซื้อปลาแล้วซื้ออวนซื้อเรือแล้วแต่ให้ชาวบ้านเขียนโครงการมา ตามความที่เขาต้องการอย่างเช่นร้านค้าต้องการเปิดร้านใหม่จะซื้อของชำเข้าร้านเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างเนี่ยเราก็ทำไปนี่ก็คือถ้าบอกว่าความสำเร็จมันอยู่ได้ก็คือเรื่องของเราใช้หลักการฐานมาเป็นแน
ค่ะ ค่ะ
วทางในการบริหารจัดการของชุมชนขั้นแรกนะเราทำข้อมูลของลูกหนี้ก่อน หนึ่งทำข้อมูลของลูกหนี้ ทำของลูกหนี้ว่าคนนี้มีหนี้เท่าไหร่มีรายได้ยังไง หนึ่งพอทำข้อมูลปุ๊บเราก็ต้องไปมองรายได้ของสมาชิกก่อน ว่าสมาชิกช่วง วิกฤตแบบนี้สมาชิกมีรายได้ เท่าไหร่ได้แล้วก็มาจากไหนบ้าง ดูระบบข้อมูลลูกหนี้แล้วดู ในเรื่องของรายได้ของลูกหนี้แล้วเราก็
ค่ะ
ทีละรายละเพื่อที่จะให้ลูกหนี้เนี่ย มายอมจำนนกับเราบอกว่า คุณสามารถที่จะผ่อนผันหนี้เราได้เท่าไหร่ได้ต่อเดือนในพวกนี้นะ
ค่ะ จ้ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำกันอยู่
รูปแบบ
อาจจะลดหย่อนลงมา อาจจะผ่อนผันเป็นเดือนอาจจะเป็นผันเป็นงวดอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
อันนี้เรา เราก็ทำกันอยู่เป็นมติคณะกรรมการออกมานะ คณะกรรมการลงไปเยี่ยม ลูกหนี้เราไปเยี่ยมลูกหนี้บ้านโน้นบ้านนี้เยี่ยมเพื่อที่จะ ดูว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เขา มีรายได้มาจากไหนเขาทำงานกันกี่คนคำถ้าแบ่งเป็นรายก็ คนที่หมดสัญญามันก็เป็นล้านอยู่นะคนที่กำลังผ่อนผัน ก็ประมาณสัก หลายล้านแหละประมาณสัก เกือบ10 ล้านถึงจะได้นะเพราะตอนก็คือคนออมได้200 บาทต่อเดือนต่อรายเสียชีวิตรับ 30,000 นอนโรงพยาบาลรับคืน700คลอดลูก รับ แม่นอนโรงพยาบาลก็ได้ คืนละ300ลูกคลอดออกมาก็ได้คือเราให้กับให้โดยที่ไม่ได้หักตังค์ก่อนแล้วสักบาท นะกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มสถาบันการเงินชุมชนเนี่ย ส่งเสริมด้านอาชีพให้กับคนในกลุ่มก็คือจัดตั้ง กลุ่มท่องเที่ยวเกษตรเชิงรักขึ้นคือหนึ่งส่งเสริมรายได้ให้กับคนใน ให้กับกลุ่มเยาวชนที่เป็นนักอนุรักษ์กลุ่มแม่บ้านที่เป็นแม่ครัวแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะ หากินในลำคลองนี้ได้หล่อเลี้ยงได้ ในคลองก็จะมีปลากระพงขาวปลาเก๋าชาวบ้านก็จะมาตกมาหากินมาวางอวนทำกิจกรรมได้ทุกอย่างแล้วก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัวได้ แสดงให้เห็นว่า สถาบันการเงินเนี่ยไม่ใช่แค่ เรื่องการออมหรือการกู้อย่างเดียวแต่เรามีการส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพด้วยโดยเฉพาะครัวเรือนต้นแบบที่เรา ทำให้เมื่อครั้งก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะให้ครัวเรือนต้องหัดทำบัญชีครัวเรือนตัวเอง นะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ปลูกผักอะไรแล้วเนี่ยทำส่วนใหญ่แล้วเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวงท่านอย่างเช่นคือมีที่ดินนิดนึงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ยังมีเห็นอยู่นะครับปลูกผักสวนครัวอย่างเช่นผักเปียงที่ร้านอาหารเรารับซื้อแล้วก็อันนี้ก็คือสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของหนี้ได้แล้วก็ไม่เป็นหนี้เพิ่มตรงนี้นะแล้วเราก็จะมีการอบรมปีละครั้งตรงนี้เนี่ยเวลาประชุมใหญ่เราก็จะใส่ในเรื่องของหนี้ด้วยนะเรื่องของลูกหนี้ด้วยด้วย